ช่วยแนะนำวิธีการถ่ายเบเกอรี่ได้ไหมครับ ได้เลยครับ วางแบบนี้ได้เสร็จนะครับ เราก็เริ่มถ่ายได้เลยครับ จะถ่ายจากข้างบนลงข้างล่างนี้ก็ได้ครับ ค่อยๆเข้ามาใกล้ตัวเอกนะครับ ซ้ายมาขวาก็ได้ มาจบที่ตัวพระเอกของเราตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่มมิติอีกหน่อย ตัวอุปกรณ์ prop นะครับที่มีนะครับเท่าที่มีเอามาเยอะๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเกี่ยวข้องกับขนมของเรานะครับ เช่นเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ทำนะครับ ถ้าจะถ่ายเป็นภาพนิ่งก็เลือกมุมถ่ายได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรู้วิธีการจัดองค์ประกอบนะครับ ว่าจะจัดองค์ประกอบแบบไหนครับ มุมภาพแบบไหนถึงจะทำให้ขนมของเราดูดีนะครับ ดูโดดเด่น อันนี้ก็ลืมบอกไปนะครับ ว่าถ่ายตรงนอกชานตรงนี้นะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ใช้แสงจากด้านนี้ครับ แสงจากด้านนอกเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วให้สังเกตดูเงา นี่ครับ เงามืดตรงนี้ ถ้าเราไม่ชอบเงาแบบนี้นะครับ อยากให้มันไบรท์กว่านี้นะครับ ก็ ใช้นี้แหละครับ โฟมนะครับ จะเห็นว่าเงาบางลงเยอะเลยครับ ได้ภาพอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มผ้า ป่านเข้าไปหน่อยไปแค่นั้นเอง ขอเปลี่ยนมุมให้ได้รูปนี้หน่อย ฝั่งนี้เหงาไป โอเค นะครับ ก็ได้ภาพ อีกรูปแบบนะครับ ถ่ายแบบหมุนๆดูบ้างครับ แล้วถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นกาแฟนะครับ มันก็จะกลายเป็น ขนมปังรสกาแฟไปในทันทีครับ และเจ้าน้ำตาลเนี่ยครับเป็นน้ำตาลธรรมชาติ ถ้าเราเอามาใส่อย่างนี้นะครับ ก็จะกลายขนมปังตัวนี้ก็จะกลายเป็นขนมปังที่ทำจากน้ำตาลธรรมชาตินะครับ น้ำตาลแดงแล้วก็เป็นรสกาแฟจากกาแฟที่อยู่ข้าง ถ่ายจากมุมไหนก็ได้ครับ สวยเลย แต่ว่าเราจะต้องรู้ การจัดองค์ประกอบภาพแสงเงาแล้วก็สีสันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเอา prop ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดถ่ายเลยครับ โดยที่ทิ้งพื้นที่ด้านบน พื้นที่ด้านล่างไว้สำหรับใส่ตัวหนังสือ หรือว่าจะทิ้งใส่ตัวหนังสือด้านล่างนี้เลยก็ได้ หรือจะใส่ตัวหนังสือด้านบน อันนี้อยู่ที่เราจะจัดวางเลยครับ อย่างที่บอกนะครับ องค์ประกอบภาพสำคัญที่สุดเลยครับ การจัดวางครับ แล้วถ้าเราชอบความใสๆเคลียร์ๆนะครับ ก็หาเปลี่ยนพื้นหลังนี่ครับ แค่นี้ก็ได้ความใสๆเคลียร์ๆแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นสายฟรุ้งฟริ้งนะครับ ก็สามารถจะเอาดอกไม้มาวางกรอบได้ครับ ก็ใช้ของประมาณแค่นี้ครับ มีโฟมอันหนึ่งเอาไว้วางด้านข้าง เปิดเงา แล้วก็กระดาษสี อันนั้นกระดาษสีขาว กระดาษสีพวกนี้นะครับ ใช้ได้หมดครับ เป็นสีพื้น นำไปปรับใช้กับการถ่ายภาพได้ทุกประเภทเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ถ้ามีคำถามนะครับ ก็ไปสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ยินดีมากๆครับ